เอาทีละนิดเอาทีละนิด
ก้อนกำลังทำขนมอะไรนะคะ
ทำไมไม่รู้
บัวอะไรนะ
บัวลอย
เดี๋ยวมาดูกันเนอะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่กำลังปั้นอยู่ใช่ไหมคะ ก็รู้ไหมสีที่กรปั้นนี่คือสีอะไร
สีขาว
ดูดีๆ
เข้มน้ำตาลเขียว
สีเขียว สีเขียวได้มาจากใบเตย เดี๋ยวแม่จะเอาใบเตยมาให้ดู เมื่อกี้ก่อนเห็นสีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองได้มาจากอะไรนะ
ไม่รู้
ฟักอะไรนะ
ฟักทอง
ฟักทอง ตอนฟักทองดิบอะฟักทองเป็นยังไง แข็งหรือนิ่ม
แข็ง
แล้วพอเวลานึ่งแล้วล่ะ
อันนี้แข็งมันเนี่ย
อันนั้นมาจากอะไร
เบย
หัวอะไรนะ
หัวหอม
หัวมัน
หัวมัน
ใช่ แล้วสีน้ำเงินล่ะได้มาจากอะไรคะ
ไม่รู้
ดอกอะไรนะ
ดอกไม้
อันอะไร
อัญชัน
เก่งมากค่ะ เก่งมาก แล้วบัวลอยได้กินวันนี้เนาะ
แล้วเกียวเนี่ย
กินวันนี้แหละเนาะ โอเค
เรา happy birthday ตัวนี้กันเลยมั้ย
อ่ะไหนลอง happy birthday ดิ
เอานี่เอาใส่
อร่อยแย่เลย
มา happy birthday กันเลย
เอาแล้ว happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you จบแล้ว
โอเค บ๊ายบายดิ ขอให้มีความสุขครับ
ก็อยากทอดอ่ะ
แล้วเดี๋ยว ขอให้มีความสุขครับ อะไรนะกอนเป็นอะไรนะ ทำไมนะกอนเป็นพี่แล้วป่ะ อ๋อ ไม่อยากกระโดด
ดูรุ่นน้องเลยสิ
ไม่รู้
สวัสดีปู่ที่นะปู่คอยไปปอกคาถาปู่นะปู่เจ็บขาเมื่อกี้ถามถึงก่อนก่อนไปหน่อย ปอกคาถา นะโมพุทธายะ
แก่แล้วตอน
นวดให้เลยสิ3 ที
ไม่สบายนะ
พูดไม่ได้แล้ว
7 8 9 10
ก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง ก่อนนั่งลงดิ นั่งลงให้แม่
สวัสดีคุณแม่ด้วย เก่งมากเลยวันนี้เก่งเป็นสองที่ดอก
สอง
มากราบอาจารย์ ไหนขออาจารย์ล่ะ ขอให้แม่หมดเลย
ก็ให้แม่
ให้แม่หมดนะ
สวัสดีอาจารย์ครับกราบอาจารย์
สวยที่สุดในโลกอาจารย์เอากราบก็พอแม่เอาดอกไม้อาจารย์เอากราบสวยที่สุดนะอาจารย์กราบด้วย
มันเป็นฟ้า
ทำสวยๆเดี๋ยวเขาไปเล่นกันที่ลนรถ เวลาอะไรเนี่ยเวลาอะไร อาจารย์นะครับหรือว่า สวยๆไม่เอาเลย หนูไม่เล่นกับพระลูก สอง ทำดีๆไหว้พระทำไงต้องอย่างนั้นแหละใครสอน อีกครั้งหนึ่ง
มันติดครับมันติด
อีกครั้งหนึ่ง อ่ะมันเปลี่ยนหน้าเป็นตัวเอ้า
อ้าวอัญชลี
โอเค อ๋อเมื่อกี้มันติดตัวนี้เหรอ
เกินเหลือเกิน
สวัสดีคุณแม่นะครับสวัสดีครับผมก้มลง
สวัสดีค่ะ
Love you แฟนคลับ Love you
I love you love you
ไม่เปิดเอ้า ลืม แล้วเวลาขอให้เงินต้องสวัสดีครับนะครับ ไปเงินรถชนกันไปไป
ก่อนเคาะหัวทำไม ก่อน
เงินโอ้ครั้งเดียวเลย อ้าวนิมนต์ด้วย ลุกขึ้นเองนะท่าน ยืนให้ บ๊ายบาย ไป อย่าอ้อนมากนะเนี่ยเดี๋ยวอ่อนแอ เฮ้ยเดี๋ยวอ่อนแอหมดอ้อนมากเนี่ย อ่อนแอหมดแล้วมันต้องเข้มแข็งสิไหม เอาบุญ
แต่ให้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ อุ้ย